วันนี้ ญาติโยมทั้งหลาย คณะ บริษัท NT หรือ ANTOT เก่า เขาเรียกว่าโทรศัพท์แห่งประเทศไทยกันนะ ได้ทำบุญตักบาตรวันนี้ มีพระ11รูป เขาเรียกว่าหนึ่งไม่มีสอง ข้างหลังก็หนึ่งข้างหน้าก็หนึ่ง มีคนใส่บาตร252คน อันนี้ที่นับได้ทีเนี้ยคนอยู่ข้างหลังใส่ไม่ทันก็มี แต่ก็มีประมาณนั้นประมาณมากกว่านั้นก็รวมแล้วก็ร่วม300
268
อ๋อนี่ท่านนับได้268ฮะ ดูเนี่ยเป็นไง เอา ก็จะเล่าถึงเรื่อง พระปางเปิดโลก คือเราจะเททองพระปางเปิดโลก สูง108เซน สูงนะสูง108เซน เดี๋ยวนี้ได้22องค์แล้ว ทีนี้ถ้าหากผู้ประสงค์ที่จะทำเพราะจะถวายพระไปเรื่อยๆในปีนี้สิ้นปี ก่อนออกพรรษานี้ให้พระได้ นำพระเปิดโลกนี้ไปตักบาตรเทโววันเทโวโลหนะคือวันแรม1ค่ำตรงกับวันที่18ตุลาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของอาตมาพอดีแล้วก็เป็นวันที่พระราชสมภพของรัชกาลที่4ท่านเกิดวันที่18เหมือนกัน แล้วก็ในเทศกาลนี้200ปีแห่งการบรรพชา อุปสมบทของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า ซึ่งวัดต่างๆก็จัดกิจกรรมวันนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ที่มีคุณูปการต่อประเทศแล้วก็ต่อพระพุทธศาสนา สมเด็จพระมหาสมณะเจ้า เป็นน้องชายของรัชกาลที่5เป็นลูกของรัชกาลที่4เราพูดแบบสามัญก็แล้วกันจะได้ฟังง่ายๆและพระองค์มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาขนาดไหนสมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ซึ่งเป็นพระโอรสของรัชกาลที่4เป็นน้องชายของรัชกาลที่5เนี่ย ในลักษณะนี้โดยนี้พระเจ้าปางเปิดโลกนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรคโลกจากเทวโลก ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธมารดาอยู่ชั้นดุสิต ก็อัญเชิญลงมาฟังเทศน์ที่ชั้นดาวดึงส์ เพราะชั้นดาวดึงส์นี้มันเกี่ยวข้องกับมนุษย์ท้าวสักกะเทวราชแล้วก็ชั้นจาตูมสองชั้นนี้มันเกี่ยวข้องกับมนุษย์ ชั้นสูงกว่าไปนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ดูแลปกปักรักษา เพราะฉะนั้นเทวดาในชั้นจาตูมนี้เราทำเทวตาพลีหรือบวงสรวงหรือทำพิธีกรรมต่างๆก็อาศัยอานุภาพของเทวดา อานุภาพของเทวดานี่มาจากไหนมาจากเทวดาได้มาอนุโมทนาบุญกับเราถึงแม้ว่าเราจะอุทิศส่วนกุศลให้ก็ตามไม่ให้ก็ตามเขามาประจำอยู่ที่เรากระทำบุญต่างๆแม้อัญเชิญหรือได้ว่าชุมนุมเทวดาเทวดาก็ลงมาแล้วไม่ชุมนุมก็เทวดาเหล่านั้นก็เปล่าร้องไป ถ้าหากเทวดาเราได้ชุมนุมนี้ยิ่งมาพร้อมเพียงกันก็มาอนุโมทนาทีนี้เมื่อเราได้อุทิศให้เขาก็ยิ่งยินดีปรีดาแล้วอานุภาพของเทวดาเหล่านี้เนี่ยช่วย ปกปักรักษาช่วยป้องกันเทวดาที่เป็นอันธพาลหรือว่าเทวดามาร ซึ่งเป็น ลูกเป็น พวกพ้องของท้าวเวสสุวรรณมันมียักษ์มีมาร เทวดาเหล่านี้คือเทวดาเป็นอมนุษย์ เนี่ยเราก็ต้องการพวกเหล่านี้แหละเพราะฉะนั้น ปางพระเจ้าเปิดโลกนี้พระพุทธเจ้าเสด็จลงที่ประตูสังกัสสนครโดยบันไดแก้ว พระท้าวมหาพรหมลงที่บันไดเงิน ท้าวสักกะเทวราชลงที่บันไดทอง ตามเสด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประชาชนไปเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประตูเมืองสังกัสสนคร คราวนั้นทุกคนเห็นโลกธาตุเห็นสัตว์นรกเห็นเทวดามีความสุขอย่างไรเห็นสัตว์นรกมีความเดือดร้อนอย่างไร ทุกคนอยู่ที่นั่นปิติยินดีธรรมปิติเกิดขึ้นปรารถนาเป็นพุทธภูมิเช่นเดียวกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมด ที่ไปประชุมอยู่ที่นั่น แล้วก็บำเพ็ญกันมาเรื่อยๆดังที่เราเห็นครูบาอาจารย์แม้กระทั่งหลวงปู่มั่นก็ได้ละจากความเป็นพุทธภูมิมาเป็นสาวกภูมิเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ที่เป็นต้นวงของกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นก็ละจาก พุทธภูมิมาเป็นสาวกภูมิ อีกหลายๆรูปทีเดียวแม้หลวงปู่สิมก็เหมือนกัน เนี่ยเพราะว่าท่านได้รับอานิสงส์จากจุดนั้นมา เรื่อยมาทีเดียวตั้งแต่จุดนั้นนะ แล้วก็เลยจะสร้างพระปางเปิดโลกเพื่อในวัน ตักบาตรเทโวโลเทโวโลหนะ เราไม่มีพระอื่นก็พระปางประทานพรไปเป็นพระปางวันจันทร์ แต่นี้เราได้พระปางเปิดโลกไป สูง108 เซน สำหรับพระปางเปิดโลก22 องค์ที่จะเททองเทไว้ก่อนแล้ว10 องค์ทำพิธีไว้เสร็จแล้วก็จะมาถวายพระในวันที่28เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 8 วัด 10 วัดในวันนั้น แล้วก็เททองที่เหลืออีกพระปางลำพึงก็คือคนเกิดวันศุกร์เช่นเดียวกับอาตมาก็มีอยู่เยอะมันกำลังสูงกำลัง21แล้วก็เททองหล่อพระ ปางลำพึงสูง45 เซนอีก108 องค์ เนี่ยอันนี้สำหรับให้ญาติโยมเอาไปสักการะบูชาถ้าใครจะเอาไปสักการะบูชาไว้เราก็ทำให้จะเปิดโลกธาตุให้เข้าได้ดวงตาเห็นธรรมโดยเร็วทำธุรกิจใดๆก็มันก็จะได้เห็นอดีตเห็นอนาคต มันเป็นพระปางเปิดโลกที่มีความศักดิ์สิทธิ์โดยเทวดาเหล่าอานุภาพของเทวดาเหล่านั้นจะประกาศจะยืนยันให้แก่พวกเราจะเปิดร้านจะทำธุรกิจใดๆเปิดงานต่างๆใดๆก็ควรเอาพระพุทธปางเปิดโลกนี้ไป มันก็จะเป็นให้เกิดความสำเร็จแก่เราจึงได้สร้างขึ้น ในวันที่21เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระองค์มีพระชนมายุ6 รอบ72 672พอดี อ้าวมันก็6 รอบก็72 พรรษา72มันก็อยู่ในเกณฑ์นี้แล้วทีนี้ทาง TOT หรือ TNT ของเราก็ได้จัดงานก่อนก็ถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระองค์เพราะนั้นเวลาที่เรา รับพรจากครูบาอาจารย์แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์มีพระชนมายุยืนยาวนานเป็นที่พึ่งของพระสงฆ์นิกรของชาวไทยทั้งหลายในรัชกาลที่10นะลาวศิวิไลนะทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความศิวิไลทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความผาสุกทุกสิ่งที่อย่างจะมารวมในประเทศไทยของเรานี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น ก็พวกเราทั้งหลายต่อนนี้ไปก็พระสงฆ์ก็จะให้พรตั้งใจรับพรกัน ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยะธามณิโชติระโสยะธา
สัมมิติโยวิวัญญันโตสัพพะโลโกวินัสโต
สัพพโลโควินัสตุ
มา
มาเตภ
เตภ
วัตวันตรายโย
วันวันวรายโย
สุขีติกายุโกภวัน
สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสา
อภิวาทนาสิริ นิจังวุธาปจายโน
นิจังวุธาปจายโน จันตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขังภา รัง
อากาโต
เวปัสสนานังอังคังธัมมังวิญญาณตังอังเวบุตเทปัสสนานังทักขิเนเยอนุตเร อังเวธัมเมปัสสนานังวิราโกปัสสเมสุเข อังเวสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อังคัสสมิงดานังวดาตังอากังบุญญังภวัตติอังกังอายุจวันโนจันยาโสกิติสุขังบลังอังกัสสดานเมตาวินอังกธรรมาสมัยโต เดวปุโตมนุสวันอัคคปโตปโมทติเต
ภวตุสัพพมังคลัง
ลาคันตุสัมปเดวตา สัมมามุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมปมังคลังลาคันตุสัมปเดวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมปมังคลัง ลักขันตุสัมปเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
เอานิมนต์สงฆ์นิมนต์องค์ไหนองค์นั้นบอกเอา อาจารย์บุญเพ็งบุญเพ็งสาม บุญเซ็งหนึ่งบุญเพ็งพระธรรมกองเพนบุญเพ็งสองบุญเพ็งวัดเหล่างากับปะโกที่ขอนแก่นบุญเพ็งสาม
ยันโต โม นิยาโมเน สักขยานังนันเทวันนโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปันลังเกสิเสมดาวิโปกันเลอมิเสเกสัมภะพุทธานัง
คำปะ
โตปโม ตติสุนังกันตังสุมังคลังสุปปาตังสุหันติต งสุขโน สมโหโตจัสเยตังรมจาลิสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปะเนเตเตปะทังกินาปะทังกินานิกตวานลบันตเท ปะทังกิเน นะมามิมามหาลาภาอิติบุตทัสสะสุวรรณังวารชตังวามณีวาญนังวาบีจังวาอัตตังวาปัตตังวาเอหิเอหิอังกัจเจยะอิติมีมานมามิหังกินอย่างให้บกจกอย่างให้ลง โอมอุอะมุมะมูลมาให้เงินให้นองให้ทองได้มาอย่าได้ขาดอย่าได้บอกเกินหาดอย่าได้ขาดเกินหวังถ้าพระกำลังอย่างดีคือเกาเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเกินถงให้เจ้างงงใส่น้ำท้องในเบาให้เงินทองไหลมาเข้าเต็มกระเป๋า เต็ม